คอมเมนต์นี้ครับมาจากคุณเลิฟแคนนอนล็อกครับ บอกผมว่าให้เขียนข้อความใส่กระดาษลงไปครับแล้วก็ ฝากพี่น้อยฮะเอากระดาษนี้ไปให้เขาครับ แล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยฮะเขียนมาว่าขนาดยมทูตเนี่ยฮะยังยอมสยบ เดี๋ยวมาดูครับ ว่ามันได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องฮะ
โทษนะคะพี่น่ารักจังเลย มีคนก็ฝากของมาให้ค่ะ พี่คนนั้นนะคะพี่ใส่แว่นดำ ขอบคุณค่ะ พี่คิดยังไงกับเขามั้งคะ
ไม่รู้จักเอาอีเมลมาก่อนแล้วกัน
ค่ะขอบคุณนะคะ
สำหรับมุกของคุณ Love Canon Lock ครับก็ถือว่าเป็นมุกคลาสสิกอีกมุกหนึ่งเพราะว่าเป็นมุกตั้งแต่ สรพงษ์ยังเป็นหนุ่มๆฮะ จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ฮะก็ยอมจริงๆครับถือว่าได้เรื่องครับผม